สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดกะมีแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC นะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งเนาะคะสำหรับแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับ วันที่ 3 เนาะคะ วันที่ 3 เดือนมีนาคม พ.ศ. 65 เนาะคะ จะได้ตัวใดก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้จ้า นี่นะคะเป็นสำหรับแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับเนาะคะ เลขวิ่งก็จะมี 8 กับ 5 เนาะคะ เลข 3 ตัวก็จะมี 825 147 930 สองตัวก็จะมี 52 57 51 82 89 80 สำหรับตัวเน้นก็จะมี 825 57 89 80 นะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับนะคะ นี่นะคะแอดก็เอามาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้เอามาให้ FC นะคะเพราะไว้เป็นแค่แนวทางเนาะคะสำหรับ FC ท่านใดถืกแอดก็ดีใจนำนะคะ ถ้าแอดเว้าถูกเว้าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านนะคะ นี่นะคะมื้อนี้ก็ได้เอามาฝากกับ FC นะคะได้แอดก็จะลงให้ทุกมื้อเนาะค่ะ บางเทื่อก็จะยามเช้าแน่ยามบ่ายแน่นะคะ นี่นะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะแอดก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องใหม่พารวยเนาะคะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ เนี่ยค่ะถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจหาแนวทางเด็ดๆหวยดังๆ ให้กับ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ นี่นะคะแอดก็เลยได้เอาฮานอยมาฝากให้คุณพ่อเอามาฝากกับ FC ก่อนนะคะสำหรับแนวทาง ฮานอยเนาะคะ FC ก็ลองไปพิจารณาเมืองเนาะคะ แอดกะได้แค่แนวทางเนาะค่ะแอดได้แค่แนวทางของฮานอยเนาะคะใกล้ๆหวยออกนะคะแอดเขาจะมีหวยใหญ่ให้กับ FC ได้รับชมรับฟังนะคะช่วงนี้ก็จะลงแต่คลิปฮานอยให้ FC ได้รับชมรับฟังนะคะถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคะกดติดตามไว้เนาะคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปเด็ดๆ หรือว่าแนวทางเด็ดๆให้กับ FC เนาะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ